มาเที่ยวชมอยู่ในสวนมะระแฟนพันธุ์แท้อีกแล้วครับ แปลงนี้ใช้มาน่าจะเป็นปีแล้วมั้ง
ใช่ ปีกว่า
ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
จ้ะ
แปลงมะระแปลงนี้กี่ไร่
สองไร่
สองไร่ครับอ่ามาใช้โฟทีมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับทุกรุ่นทุกรุ่นมาทราบข่าวว่าสองไร่เก็บค่าเฉลี่ยอยู่เกินแสนไหม
บางทีก็แสนฝ่าบางทีก็แสนหนึ่งแล้วแต่ช่วงของราคาค่ะ
อ๋อสองไร่ทำเงินแสนครับใช้โฟทีมาตลอดนะครับปีกว่าแฟนพันธุ์แท้ประมาณกี่วันออกลูกครับ
สิ้นเดือนนี้แหละเต็มที่เลยคือมันเดือนครึ่งอ่ะติดติดลูกเต็มที่
อ่า เดือนหน้าผมมาดูได้เลยเป็นลูกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ลูกใหญ่ๆยาวๆแบบที่เราเคยถ่ายเนาะจำได้จำได้อ่ายืนยันว่าใช้โฟทีมาตลอด
ค่ะ ค่ะใช้ตลอดฉีดทุกรอบอะค่ะ
อืมประหยัดไหม
ทุกรอบประหยัดค่ะ
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะประหยัดยาไปเยอะเลยรุ่นนี้ไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยใช้แต่โฟทีฉีดตลอด
อ่าคำยืนยันจากเกษตรกรนะครับที่ปลูกมะระผลลัพธ์สองไร่แสนกว่าแสนบ้าง